เรามาดูเรื่องของภูมิทัศน์เศรษฐกิจโลกกันบ้างนะครับ เพราะปีนี้หลายคนบอกว่าเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยผ่านจุดที่เลวร้ายที่สุดไปแล้วนะครับ สถานการณ์น่าจะผ่อนคลายมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยเมื่อภาพรวมเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยภูมิทัศน์การลงทุนจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร วันนี้แขกรับเชิญของเราอยู่ในสายแล้วนะครับ ท่านเป็นผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ ผู้บริหารสำนักวิจัยและที่ปรึกษาการลงทุนของธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย ดรอมรเทพ จาวลาครับ ดรสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดร.อมรเทพคะต้องยอมรับว่าเราเห็นตัวเลขเงินเฟ้อแผ่วลงในหลายพื้นที่ทีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นฝั่งสหรัฐหรือว่าฝั่งเอเชียก็ตามนะคะเราประเมินอย่างไรบ้างสำหรับเงินเฟ้อโลกนะคะหลังจากที่ทิศทางเริ่มผ่อนคลายลงมาเชื่อได้สุดใจเลยหรือยังว่าผ่านจุดพีคมาแล้วแน่ๆเนี่ยค่ะ
อืม
โอเค ถ้าถ้าถามว่าผ่านจุดพีคหรือยัง เชื่อว่าผ่านแล้วนะครับ เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นว่าราคาน้ำมันก็พุ่งสูงนะครับ
อืม
ปัจจัยต่างๆเองรุมเร้าเหลือเกิน
อืม
supply คือผลผลิตออกมานะครับ ภาคการผลิตออกมาเนี่ยไม่ทัน demand นะ อุปสงค์เนี่ยวิ่งแรง ปีนี้นะครับเราก็คุยกันว่า เอ๊ะ มันจะเสี่ยงเข้าสู่ recession หรือเปล่า demand กำลัง soft ลงใช่ไหมครับ อ่า supply ก็ผลิตออกมาได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นเงินเฟ้อกำลังลดลง แต่ที่อยากจะเตือนก็คือว่าไอ้ที่เราบอกลดลงเนี่ยมันลงได้แค่ไหนนะครับ
ค่ะ
อ๋อโอเค
อ่าต้องเตือนกันจริงๆว่าไอ้ที่บอกว่าลงเนี่ยอาจจะบอกว่าอ่ะ supply ออกมาเยอะขึ้นผลผลิตออกมามากขึ้น ราคาน้ำมันไม่ได้สูงเท่าปีที่แล้วแล้วล่ะ อย่างน้อยก็ทรงตัวนะครับเอ่อแล้วก็ต่างๆนานามีพูดแล้วก็ base effect ใช่ไหมครับ ปีที่แล้วฐานสูงปีนี้อ่าเรื่องของราคาต่างๆก็เริ่มเติบโตได้น้อยลง แต่ที่ต้องการเตือนจริงๆก็คือบอกว่าต่อให้ราคาลงนะราคาเติบโตช้าลงนะเงินเฟ้อกำลังลงก็จริงแต่ว่าวันนี้เงินเฟ้ออเมริกาเราคิดว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะปีที่แล้วบอกว่าอยู่
อืม
แปดเปอร์เซ็นต์ ปีนี้เราบอกว่าอาจจะคาดการณ์อยู่สัก สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ขอโทษนะครับเฟดเขามองเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ในกรอบแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ที่บอกว่าเงินเฟ้ออยู่
อืม
สี่ หรือแม้แต่บ้านเราเองที่บอกว่าเฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ ก็ยังอยู่เฉียดเฉียดกรอบบนของกนง.บ้านเรานะครับยิ่งอเมริกานี่อยู่ไกลกว่าเขาเลยเพราะฉะนั้นถ้ามองจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าปัญหาเงินเฟ้อแม้ว่าจะไม่ได้รุนแรงเหมือนปีที่แล้วแต่ก็ยังเป็นความเสี่ยงสำคัญสำหรับปีนี้อันนี้พูดถึงแค่เรื่องอเมริกาอย่างเดียวนะครับพอมานึกถึงภาพสิครับต้นปีนี้มีปัจจัยอีกอันหนึ่งที่สนับสนุนเรื่องของเงินเฟ้อขึ้นมาก็คือเรื่องจีนเปิดเมืองนะฮะมันก็เป็นปัจจัยใหม่นะครับเพราะว่าจีนวันนี้ต้องมาดูกันจริงๆว่าจีนเปิดเมืองมันจะเป็นผลที่ทำให้เงินเฟ้อลดลงหรือเงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะครับ
อ๋อ อืม
จะบอกว่าจีนเปิดเมืองเนี่ยหลายคนก็ไม่ได้คาดว่าจะเปิดได้เร็วขนาดนี้เราก็เซอร์ไพรส์แต่ประเทศไทยเนี่ยเซอร์ไพรส์ในเชิงบวกเพราะเราต้องการนักท่องเที่ยวจีนนะครับแต่ว่าถ้ามองดูตลาดโลกเองคิดอย่างไรจีนเปิดเมืองเนี่ยความต้องการน้ำมันเขาก็สูงสินค้าโภคภัณฑ์เองก็มีความต้องการมากเพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระมัดระวังต้องเตือนกันจริงๆว่าความต้องการน้ำมันที่อาจจะสูงขึ้นหลังจากจีนเปิดเมืองได้เต็มที่นะครับตรงนั้นเองอาจจะดันทำให้ราคาน้ำมันเองที่แทนที่คิดว่าจะลดลงเนี่ยอาจจะทรงตัวหรืออยู่ในระดับสูงนะครับซึ่งอาจจะทำให้เงินเฟ้อที่เราคิดว่าจะลดลงอ่ะลงไม่ได้เร็วอย่างที่เราคาดไว้และอย่าลืมว่าคนจีนเขาอัดอั้นมานานนะครับปีที่แล้วเศรษฐกิจจีนคิดว่าโตสัก
ค่ะ
สามเปอร์เซ็นต์ ปีนี้คาดว่าโตอย่างน้อย สี่เปอร์เซ็นต์ เปิดเมืองนี่โอกาสจะวิ่งขึ้นไป ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นไปได้ถ้าบริหารจัดการได้ดีตรงนั้นอาจจะมี demand นะครับในตลาดโลกที่สูงแต่แน่นอนจีนประเทศเดียวคงไม่ได้ฉุดให้ความเสี่ยงเศรษฐกิจสหรัฐหรือแม้แต่ยุโรปเองนะครับจะจะพ้น ความเสี่ยงภาวะถดถอยได้ก็อาจจะต้องมาดูกันครับว่าต่อจากนี้ไปเป็นความท้าทายแน่ๆแหละครับต้องมาดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ดรครับไหนๆคุยเรื่องของเงินเฟ้อที่บอกว่าอาจจะ bottom out ไปแล้วแต่อาจจะยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงแบบนี้จะส่งผลกระทบนะครับต่อการตัดสินใจของบรรดาธนาคารกลางไม่ว่าจะเป็น Federal Reserve ก็ดีธนาคารกลางยุโรปยังไงบ้างครับ
แน่นอนแล้วครับตอนนี้เองที่เราคุยกันว่าเงินเฟ้อแม้ว่าจะลดลงแต่ก็ยังอยู่ในระดับสูงนะครับเฟดเองก็คงจะต้องมีความพยายามในการส่งสัญญาณในการขึ้นดอกเบี้ยต่อนะครับแต่ว่าไอ้การขึ้นเนี่ยคงไม่ได้เห็นแล้วล่ะครับพอตอบตอบคำถามคุณไว้ว่าพีคไปแล้วเรื่องของ inflation แต่ต่อจากนี้เงินเฟ้อมันแม้ว่าจะมีแต่ว่าการขึ้นดอกเบี้ยไม่จำเป็นต้องขึ้นแรงแบบเจ็ดสิบห้า basis point หรือห้าสิบ
อืม
basis point แล้วล่ะอาจจะขึ้นยี่สิบห้าเพียงแต่ว่าขึ้นแล้วก็ส่งสัญญาณว่าจะขึ้นนะแล้วก็อาจจะขึ้นแบบใกล้จะถึงปลายทางแล้วนะครับแต่ว่าเขาคงไม่กล้าพูดหรอกครับว่าจะลดดอกเบี้ยเพราะอะไรเพราะว่าเงินเฟ้อยังสูงและถ้าเกิดว่าเป็นการส่งสัญญาณแบบนี้เดี๋ยวตลาดยิ่งคลายความกังวลในเชิงบวกเกินไปนะครับเดี๋ยวราคาสินค้าจะยิ่งสูงวันนี้เราบอกเงินเฟ้อที่โตช้าลงเนี่ย
อืม อืม อืม
มันเกิดจากอะไรราคาสินค้าครับอุปสงค์อุปทานมันเริ่มสมดุลกันมากขึ้นนั่นคือสินค้าแต่บริการยังไม่นะครับราคาบริการเราไปดูต้องกลับไปดูไม่ใช่ตัว
อืม
พี ซี ไอ ที่รายงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วต้องไปดู wage growth ด้วยว่าค่าจ้างด้านบริการเองยังสูงเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังให้ดีครับว่าตัวนี้เองอาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งทำให้ราคาบริการนะครับอาจจะขยับขึ้นได้ถ้าเฟดส่งสัญญาณที่บอกว่าจะผ่อนคลายเร็วเกินไปแต่ตอบว่าเรายังคิดนะครับว่าเฟดยังขึ้นดอกเบี้ยอีกยี่สิบห้า
อืม
basis point รอบการประชุมที่จะถึงแล้วก็น่าจะไปจบปลายทางที่ ห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ และน่าจะส่งสัญญาณคงตลอดทั้งปีแต่ว่าเชื่อว่าปลายปีเดี๋ยวตลาดก็มาสู้กับเฟดนะครับว่าถ้า recession มานะเงินเฟ้อเริ่มลงอย่างที่คิด อาจจะมีโอกาสการลดดอกเบี้ยนะครับในช่วงปลายปีอันนี้ก็ต้องมาดูสถานการณ์กันต่อไปนะครับส่วนยุโรปเองผมเชื่อว่าก็คงขึ้นไปถึงสัก สองจุดเจ็ดห้า สองจุดห้า สองจุดเจ็ดห้า แต่ว่าความเสี่ยงเรื่อง recession ของเขาค่อนข้างจะหนักกว่าเรื่องของสหรัฐนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องปัญหาเงินเฟ้อเขาก็รุนแรงทีเดียวก็คงต้องติดตามทั้งสองประเทศนะครับ
อืม fund flow เองจะมีการโยกย้ายมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าอย่างปีที่แล้วเราเห็นดอลลาร์แข็งค่ามากเลยนะคะ แต่ว่าปีนี้เนี่ยก็ดูเหมือนจะกลับทิศนะคะ flow เนี่ยจะไหลออกจากอเมริกาแล้วก็จะไปอยู่ที่ไหนหรือว่าเรามองทิศของการเคลื่อนย้ายเงินทุนอย่างไรบ้างคะ
อืม
วันนี้ทุกคนพูดถึงเอเชียแปซิฟิกกันหมดแล้วครับ <laughs> เพราะว่าสหรัฐเองวันนี้เองกำลังพูดกันว่าอ่ะแม้ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้เร่งแรงเหมือนปีที่แล้วใช่ไหมครับยุโรปก็ยังมีปัญหาเพราะฉะนั้นเงินต้องหาที่ไปต้องหาแหล่งลงทุนใช่ไหมครับเราเห็นราคาทองคำราคาสินทรัพย์อะไรเพิ่มขึ้นแต่ว่าถ้าพูดถึงภูมิภาคเนี่ยก็คงจะเน้นเอเชียแปซิฟิกชอบที่ไหนที่สุดจีนเวียดนามถูกไหมครับรองลงมาก็อาจจะเป็นไทยหน่อยนะครับซึ่งสนใจว่าประเทศกลุ่มพวกนี้แม้ว่าเงินเฟ้อเองยังมีนะครับแต่ว่าไม่ได้รุนแรงเหมือนกับฝั่ง
อืม อืม
กลุ่มประเทศอื่นนะครับแล้วก็นโยบายการเงินเองเนี่ยไม่ได้ตึงตัวจนเกินไปนะครับก็ยังมองว่าเอเชียแปซิฟิกน่าสนใจการเปิดเมืองยิ่งประเทศไทยเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องจีนเองก็มีการเปิดเมืองเพราะฉะนั้นเงินต่างๆเองน่าจะไหลกลับมาเอเชียแปซิฟิกมากขึ้น growth นะฮะการเติบโตทางเศรษฐกิจหลายที่เองอาจจะมองว่าปีนี้โตไม่ดีเท่าปีที่แล้วแต่อย่าลืมนะครับมีอยู่ไม่กี่ประเทศนะครับที่ revise ว่าปีนี้นะฮะต่างโตได้ดีกว่านะฮะอย่างเช่นจีนเวียดนามหรือแม้แต่ไทยเองก็แล้วแต่ตรงนั้นเองยังน่าสนใจอยู่ก็เลยอยากจะตอบว่าเรื่องของการเปิดเมืองนะครับเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของเงินเฟ้อน่าสนใจแต่ต้องเตือนจริงๆว่าแม้ว่าเงินจะไหลกลับเข้ามาในกลุ่มประเทศเอเชียแปซิฟิกแต่ว่าก็มีความเสี่ยงอย่างเรื่องของการส่งออกนะครับยิ่งประเทศที่เน้นการส่งออกมากๆเองส่งออกสินค้านะครับเพราะว่าตลาดโลกเองก็ยังถือว่าดูไม่ดีนักอย่างเช่นสหรัฐหรือแม้แต่ยุโรปการส่งออกปีนี้อาจจะเสี่ยงติดลบได้เพราะฉะนั้นที่เราคาดหวังมากๆเลยว่าเงินจะมาบ้านเราแล้วเราจะเป็นสินทรัพย์ปลอดภัยอีกแล้วนึงเพราะว่าเราจะมีรายได้ท่องเที่ยวมาการเกินดุลบัญชีเดินสะพัดจะเกิดบาทเองจะแข็งไม่หยุดต้องเตือนจริงๆนะครับวันนี้ที่เข้ามาเนี่ยอาจจะเก็งกำไรระยะสั้นนะครับเรื่องของการเปิดเมืองเรื่องของจีนมาบ้านเราแต่ว่าด้วยปัจจัยพื้นฐานนอกจากการท่องเที่ยวแล้วการส่งออกของเราปีนี้ดูไม่ดีนะครับการขาดดุลบัญชีการค้าเองอาจจะเป็นไปได้นะครับแม้ว่าเราจะเกินดุลบัญชีเดินสะพัดก็ตามในช่วงครึ่งหลังของปีจากรายได้การท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นความผันผวนระหว่างทางมันเกิดขึ้นได้นะครับเพราะก็อาจจะมองว่าฟันฟลอเกิดขึ้นได้ครับแต่ว่าต้องระมัดระวังฟันโฟจริงๆหรือว่าฟันโฟเก็งกำไรซึ่งฟันโฟเก็งกำไรเขาพร้อมจะไหลเข้าไหลออกได้ถ้ามีปัจจัยความเสี่ยงจากต่างประเทศนะครับ
อืม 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 ค่ะ
ดร.อมรเทพครับต้องคุยอีกเรื่องเรื่องของค่าเงินครับเพราะปีที่แล้วดอลลาร์แข็งค่าขึ้นมากถึงแม้ว่าจะแผ่วลงไปเล็กน้อยนะครับปีนี้แนวโน้มทิศทางดอลลาร์จะเป็นอย่างไรและจะส่งผลกระทบนะครับต่อค่าเงินของพวกบรรดา emerging markets รวมถึงเงินบาทไทยยังไงบ้างครับ
วันนี้หลายคนก็มองดอลลาร์อ่อนค่านะครับอย่างเช่นที่เรามองกันว่าเศรษฐกิจในฝั่งของเอเชียเองยังถือว่าเติบโตได้นะฝั่งสหรัฐเองมีความเสี่ยงเรื่อง recession ดอกเบี้ยนโยบายน่าจะคงขึ้นไปอีกได้อีกเล็กน้อยก็น่าจะคงดีไม่ดีคนก็มองข้ามช็อตไปแล้วเรื่องของการลดดอกเบี้ยในช่วงครึ่งหลังของปีนะครับเพราะฉะนั้นดอลลาร์สหรัฐเองเนี่ยยังถือว่ามีอยู่ในทิศทางอ่อนค่านะครับแต่อ่อนค่าแรงแค่ไหนก็คงไม่ได้อ่อนค่าแรงสักขนาดนั้นอย่างเช่นเราพูดถึงเงินบาทนะครับว่าปลายปีที่แล้ว สามสิบสี่จุดห้า ตอนนี้หล่นมาต่ำ สามสิบสาม คนก็ตกใจนะครับว่าจะ
ค่ะ
อืม
เกิดอะไรขึ้นว่าผมก็ต้องเตือนจริงๆว่ามันมีทั้งปัจจัยพื้นฐานแล้วก็ปัจจัยเก็งกำไรนะครับตอนนี้อาจจะมาในช่วงของเก็งกำไรนิดนึงเพราะว่าในสกุลในเอเชียเนี่ยส่วนใหญ่ก็แข็งค่าเทียบดอลลาร์สหรัฐแต่ไทยเงินบาทเนี่ยแข็งแรงเรียกว่าแซงโค้งชาวบ้านเขานะครับก็ถือว่าต้องระมัดระวังทีเดียวอาจจะมีส่วนหนึ่งนะครับที่พร้อมจะออกได้ก็อาจจะผันผวน
อืม
sideway ก่อนในช่วงครึ่งแรกของปีแต่ครึ่งหลังของปีผมเห็นว่าดอลลาร์น่าจะอ่อนค่าชัดเจนขึ้นนะครับเพราะว่าอาจจะเริ่มมีการคาดการณ์เรื่องของการลดดอกเบี้ยในช่วงปลายปีหรือต้นปีหน้านะครับก็ก็อาจจะต้องมาดูกันก่อนส่วนตัวผมยังมองว่าน่าจะคงตลอดทั้งปีนะครับแต่ว่า การการเคลื่อนไหวของตลาดบอนด์นะครับน่าจะไปในทิศทางการ price in เรื่องของการ cut rate นะครับมากขึ้นในช่วงปลายปี แต่กลับมามองว่าเงินตอนนี้เองอยู่ในทิศทางแข็งค่าก็จริง แต่ว่าอย่างที่ผมเตือนนะครับอาจจะเป็น sideway กันได้ก่อนการการระมัดระวังนะครับในเรื่องของการเคลื่อนไหวของค่าเงินก็มีมีความจำเป็นเหมือนกันในช่วงนี้นะครับ
อืม
ค่ะ ให้กรอบไปเท่าไหร่คะสำหรับค่าเงินบาทปีนี้
เรายังเราถ้าถ้าปลายปีเรายังมองที่ระดับ สามสิบสอง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับอย่างที่เราเรียนว่าบาทเองมีโอกาสแข็งค่าค่อนข้างมากจากรายได้การท่องเที่ยวการเปิดเมืองนะครับแต่ว่าความผันผวนเรื่องความไม่แน่นอนในตลาดโลกก็มีส่วนที่ระยะสั้นจริงๆวันนี้เรายังมองว่าผมยังมองว่า สามสิบสาม บาทต่อดอลลาร์สหรัฐยังยังถือว่าเป็นปัจจัยที่น่าสนใจนะครับวันนี้ถ้าหล่นมาสามสิบต่ำกว่าสามสิบสามเนี่ยผมมองผมค่อนข้างกังวลนะใช้คำว่าค่อนข้างกังวลเลยทีเดียวสำหรับการเก็งกำไรในระยะสั้นนะครับยิ่งถ้ามีความผันผวนในตลาดโลกได้เงินก็พร้อมจะไหลออกจริงๆแล้ววันนี้ถ้าใครเห็นจังหวะการสะสมเป็นดอลลาร์สหรัฐได้เนี่ยจริงๆอยากอยากจะแนะนำซะด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรเพราะว่าตอนนี้ต้นทุนนะเรื่องของดอกเบี้ยนะครับการระดมเงินฝากในดอลลาร์นี่ก็ถือว่าน่าสนใจเพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็น
อืม อืม
เหตุผลหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะเป็นโอกาสหนึ่งในการสะสมดอลลาร์เป็นการแบ่ง portfolio ไว้ในการลงทุนได้อีกระดับระดับหนึ่งเพราะดอกเบี้ยก็ถือว่าระดับสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ
ค่ะ ทีนี้ปัญหาหนึ่งก็คือเรื่องของหนี้นะคะที่ตอนนี้เราเห็น
ครับ อืม
ไอ เอ็ม เอฟ ก็กำลังจะพูดคุยกันแล้วนะคะ น่าจะเป็นประเด็นใหญ่เพราะว่าดร.อมรเทพก็บอกไว้ว่าเราน่าจะเห็นตัวเงินเฟ้อที่ยังสูง ดังนั้นดอกเบี้ยน่าจะอยู่สูงต่อไปอย่างน้อยถึงสิ้นปีนี้เนี่ยนะคะ ทีนี้ปัญหาหนี้ในแต่ละประเทศน่ากังวลมากน้อยแค่ไหน แล้วก็โอกาสที่จะลุกลามบานปลายกลายเป็นประเด็นอย่างที่เคยเกิดขึ้นในสักสิบปีที่แล้วเนี่ยมากน้อยแค่ไหนคะ
ใช่ครับที่ผมที่ผมห่วงจริงๆวันนี้เราควรพูดถึงหนี้เนี่ยมีอยู่สองแบบหนึ่งคือหนี้ของตลาดเกิดใหม่เรียกว่า
อืม
อี เอ็ม ใช่ไหมครับตลาดเกิดใหม่นี่เกิดปีที่แล้วที่เราได้ยินข่าวไม่ว่าจะเป็นศรีลังกาหลายประเทศนะครับที่เจอปัญหาแต่วันนี้ปีนี้ที่ผมห่วงจริงๆนอกจาก
อือฮึ
อี เอ็ม ซึ่งอาจจะลามจากปีที่แล้วมาแต่ผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกมีน้อยมากแต่ปีนี้ที่ผมห่วงจริงๆคือหนี้ ดี เอ็ม ตลาดพัฒนาแล้ว โดยเฉพาะตลาดยุโรปยุโรปเนี่ยอย่างที่คุณเฟิร์นบอกสิบปีที่แล้วเนี่ยจำกันได้กลุ่ม
อ๋อ
พิกส์ ใช่ไหมครับโปรตุเกสอิตาลีไอร์แลนด์กรีซสเปนนะฮะ หนี้สาธารณะสูงนะครับแล้วช่วงนั้นเนี่ย อี ซี บี ก็มีการขึ้นดอกเบี้ยหลังจากวิกฤตการเงินโลกปรากฏว่าหลายประเทศเองเนี่ยรัฐบาลเองเนี่ยมีปัญหานะครับ คนก็กังวลกันว่าจะจ่ายหนี้ไม่ไหว bond yield ของอิตาลีพุ่งเข้าไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับอันนั้นก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นรอบนี้ไม่ได้บอกว่าจะเกิดนะครับแต่ต้องต้องเตือนว่าน่าจับตาเพราะอะไรเพราะมันคล้ายกันครับกำลังขึ้นดอกเบี้ยขึ้นมาแล้วหนี้ตอนนี้ของประเทศเหล่านั้นเนี่ยสูงกว่าในช่วงสิบปีที่แล้วเพราะว่าเรื่องของโควิดนะครับนี่แต่รอบนี้มันไม่ได้เกิดปัญหาขึ้นมาเพราะอะไรมันยังซุกอยู่ใต้พรมเพราะอะไรเพราะอี
อืม
ซี บี เองยังมีเครื่องไม้เครื่องมือในการดูดูแลดูแลเรื่องสภาพคล่องอยู่แต่ต้องระมัดระวังครับดูแลได้ไม่ตลอดนะครับและถึงจุดหนึ่งขึ้นมาเนี่ยเกิดทุกอย่างมันเรียบร้อยนะฮะเงินเฟ้อกำลังลงกำลังจะพูดกันว่าทุกอย่างกำลังจะออก ไปด้วยดีนะครับแต่พอมาดูหนี้สาธารณะอ้าวสูงคนจะระมัดระวังไม่กล้าดูในเรื่องของลงทุนในเรื่องของตลาดพันธบัตรประเทศกลุ่มพวกนี้แล้วเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องเตือนว่าที่บอกว่าดอลลาร์อ่อนเนี่ยก็เพราะว่าอ่อนเทียบกับสกุลอะไรถ้าเทียบกับเอเชียใช่แต่ถ้าวันนี้ dollar index มันมีตัวหนึ่งที่ผูกกันค่อนข้างมากก็คือตัวยูโรนะครับผมยังมองว่ายูโรเองยังต้องระมัดระวังอยู่ครับเพราะว่ายังมีปัญหาอยู่โดยเฉพาะครึ่งหลังของปีนี้จากเรื่องของปัญหาโดยเฉพาะอิตาลีเนี่ยแหละครับที่มีปัญหาหนี้ค่อนข้างสูงก็เลยต้องเตือนกันจริงๆเรื่องปัญหาหนี้สาธารณะนะครับ
อืม
ค่ะ
อ่ะวันนี้ขอบคุณดรอมรเทพมากนะครับมาพูดคุยเราเวลาเช้าขอบคุณมากครับดรครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดร.อมรเทพ จาวลา ซี ไอ เอ็ม บี ไทยนะคะ สิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งคือเงินเฟ้อผ่านจุด peak แล้ว confirm นะคะ แต่ว่าจะลงมาได้แค่ไหนกันนะคะ เพราะว่าเรายังเห็นจีนที่เปิดเมืองอาจจะดันเงินเฟ้อขึ้นมาได้นะคะ แล้วก็ประเทศเดียวอย่าหวังว่าจะช่วยทำให้สหรัฐกับยุโรปเนี่ยพ้นภาวะถดถอยเลยนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นธนาคารกลางนับจากนี้คือดอกเบี้ยอาจจะไม่ขึ้นแรงนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่กล้าพูดถึงการลดดอกเบี้ยด้วยซ้ำ ซึ่งทาง ซี ไอ เอ็ม บี ไทยประเมินว่าน่าจะคงตัวดอกเบี้ยต่อไปจนถึงสิ้นปียังไม่ลดดอกเบี้ยนะคะ ส่วน flow ไปไหน flow ก็ไหลเข้าเอเชียทั้งจีนเวียดนามแล้วก็ไทยนะคะ เงินบาทเนี่ยถ้าต่ำ สามสิบสาม บาทก็ต้องจับตาว่ามีแรงเก็งกำไรแม้ว่าสิ้นปีมีโอกาสที่จะไปแตะ สามสิบสอง บาทก็ตามนะคะ ที่น่าเป็นห่วงกว่าคือเรื่องของภาระหนี้ของบรรดา develop market ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยก็ขึ้นสูงด้วย แล้วก็ภาระหนี้ของเขาก็สูงกว่าเมื่อเทียบกับ สิบ ปีที่ผ่านมาด้วยค่ะพี่วิทย์คะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth ค่ะ